สบายดีทุกๆุกทานมนีชภาฐานมาเบิงเส้นทางเกตเวียงจันไตทางเซนนี้ได้เริ่มก่อสร้างจากกิโลเมตร 18, ที่18ถนนทาเดือเขตจากจุดครัวพิธภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งผ่านบ้านฐานนาแรง ทามมงทาเดือทินตุมเสียงควรควายแดงทาพระปากเป่งซิมมโนและก็ไปจนถึงบ้านหวยมากเทียวทั้งเซนนี้ได้หับ ขึ้นก,นการก่อสร้างจากธนาคารพัฒนาอาเีีหรือ ADB ซึ่งมีความยาวประมาณ66กิโลเมตรกว่าทางเส้นนี้ผู้ด้วยเบตงอสสพานมีสองสองจาราจรไปกับสองฝากขางทางมีสองจราจรของรถจักรกว้างเบ้องละ1.5เมตร สึ่งรวมความกว้างทั้งหมดของทางเส้นนี้แมนพอดี10เมตรก่อนจะหอดบ้านไหวบางเหวทางเส้นนี้มันโค้งลายเนาะจุดนี้มันโค้งเกองศาเนาะแล้วก็มีหินเหียตามแคมทางถ้าไปขี่บุระวังจุดนี้จะพาให้รถเจือกออกนอกทางหน้เนาะจุดโค้งนี้จะใส่ความไวประมาณ30กิโลเมตรต่อสั่วโหมนเหมาะสม การัำลดผ่านจุดนี้กนใส่ความไวประมาณ50 60กิโลเมตรต่อสมงมันจะมีความปลอดภัยดีเพราะว่าเขตนี้เส้นทางมันคดโค้งหลก็ว่าโค้ง90องศานักทบศอกเลยเนาะและก็มีหินแห่ทรายเหียตามแคมทางในจุดต่างโค้งเหล่านี้นี่ก็บหอดหัวขวายังเขียวเนาะ กลับมาก็เห็นประชาชนกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของตนเองนั่นก็คือการเก็บกู้เขานาปีทักเซนนี้ได้ประกอบส่วนในการสั่งสาเศรษฐกิจให้แก่ประชาชนเขตเวียงจันใต้ก็คือเมืองหาดไซฟองและเมืองปากเงืมในคนผลิตของตอนเองเขาไปขายในนครลวเวียงจันท์ ทางเส้นนี้และติดตั้งระบบไฟฟ้าเสียงสว่างย่ยงทางด้วยระบบแสงตาวินหรือที่เฮามมกยด้งนในเรื่อยว่าไฟฟ้าโซลาเซลล์ตามเส้นทางสองขางที่ผ่านไปเนาะก็ยังมีขี้ฝุ่นขีดตมอ,อย่างหลวงหลายซึ่งส่วนมากก็แม่นติดขึ้นมาตามเต็นท์หลด ที่มาจากถงนาและเหียจากรลบรรนทุกแก่หินแก่ทรายทางการขับรถในจุดทางโค้งต่างๆก็ควรม,มีความระมัดระวังเติมเพราะว่าหินแหละห,หินทรายเหล่านั้นจะพางให้รถเฮาเกิดอุบัติเหตุได้เมื่อนี้นก็จะไปพาสารมาสมเส้นทางเท่านี้เนาะ สมมือนานั้นจะพาไปเบิงส้นใดຕืมนั้นกติตามเบนํกันต่อไปเนะขอขอใจทุทาน